วันหนึ่ง กระต่ายผู้รวดเร็วเห็นเต่าผู้เชื่องช้าเดินผ่านมาทางทุ่งหญ้า
เจ้าเต่าเดินช้าอย่างนี้คงไม่มีวันไปถึงไหนหรอก
แต่ข้าก็ไปถึงจุดหมายของข้าเสมอ
งั้นมาวิ่งแข่งกันดีไหม
ตกลงเรามาดูกันว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อน ชาวป่ามารวมตัวกันเพื่อดูการแข่งขันครั้งใหญ่ โดยมีหมาจิ้งจอกเป็นกรรมการ
พร้อมแล้ว ไป
กระต่ายกระโจนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ทิ้งเต่าไว้ข้างหลัง ขณะที่กระต่ายวิ่งนำหน้าไปไกล มันหันกลับมามองเต่าที่ค่อยๆก้าวไปช้าๆ
เจ้าเต่าเจ้าช้ามาก เดินแบบนี้อีก10 ปีก็คงไม่ถึงเส้นชัย
เต่าไม่ตอบ มันยังคงเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
ถ้านำห่างขนาดนี้ นอนพักสักหน่อยดีกว่า
กระต่ายเอนตัวลงนอนใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วเผลอหลับไป เต่าไม่สนใจว่ากระต่ายจะทำอะไร มันก้าวไปทีละก้าว แม้จะช้าแต่ก็ไม่หยุด กระต่ายสะดุ้งตื่น
โอ้ ไม่นะ ข้านอนนานเกินไปแล้ว
มันหันไปมองและตกใจเมื่อเห็นเต่ากำลังใกล้ถึงเส้นชัย กระต่ายกระโจนไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุด พยายามไล่ตามเต่าให้ทัน ก่อนที่กระต่ายจะทันถึงเส้นชัย เต่าก็ก้าวข้ามเส้นไปก่อนแล้ว ทุกคนปรบมือให้เต่า ส่วนกระต่ายยืนอ้าปากค้าง
ข้าประมาทเกินไปเอง
ชัยชนะไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่ความพยายามและไม่ยอมแพ้ ตั้งแต่วันนั้น กระต่ายและเต่ากลายเป็นเพื่อนกัน กระต่ายเรียนรู้ที่จะไม่ประมาท ส่วนเต่าได้รับความเคารพจากเพื่อนๆ